แวะกันมาที่สเปนนะครับเราจะทำเมนูหมูครับซึ่งเราจะใช้หมูส่วนสันนอกแล้วก็มีส่วนประกอบของโชริโซโชริโซเนี่ยเป็น ไส้กรอกสไตล์สเปนนะครับเมนูนี้มีชื่อง่ายๆเลยครับหมูตุ๋นสเปนนะครับ ผมใช้หม้อที่มีลักษณะค่อนข้างหนาแล้วก็ฝาหนักนะครับเพราะว่าเราจะตุ๋นในหม้อนี้แล้วก็ใช้กระทะอีกใบหนึ่งวิธีการของเราเป็นยังไงเดี๋ยวทำไปพร้อมๆกันเลยครับ เอาละครับเราก็อุ่นกระทะให้ร้อนก่อนนะครับในระหว่างนี้ก็มาเตรียมเครื่องนะฮะซึ่งก็มีเนื้อหมูนี่นะครับเราก็หั่นเป็นเต๋าๆนะครับหั่นหอมด้วยครับผม ในกระทะแรกนะครับเราใส่เนื้อหมูลงไปเลยครับ พริกไทยนะครับเกลือครับผม เอาละส่วนในหม้ออีกหม้อหนึ่งของเรานะครับน้ำมันเช่นเดียวกันครับประมาณ3ช้อนโต๊ะนะฮะ หอมใหญ่ครับ ไฟอ่อนๆนะครับเราจะผัดหอมให้นุ่มดีครับกระเทียมนะครับ เราจะใส่โชริโซนะครับโชริโซเป็นไส้กรอกสไตล์สเปนคุณผู้ชมหาซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับมีนะครับ เขาจะมีเปลือกอยู่นิดนึงเราต้องลอกออกก่อนนะครับจะมีเครื่องเทศค่อนข้างเยอะนะครับก็จะทำให้อาหารของเราเนี่ย มีกลิ่นที่หอมครับ คนอเมริกันใช้เบคอน คนสเปนก็จะใช้ โชริโซเนี่ยนะครับพอหอมใสดีแล้วใส่กระเทียมลงไปเลยครับ ใส่โชริโซครับ นี่นะฮะเวลาที่เราผัดโชริโซเนี่ยสีเขาจะแดงออกมาด้วยหมูของเราใช้ได้แล้วนะครับหยิบออกมาครับ ข้างในยังไม่สุกนะครับสุกแต่ด้านนอกเดี๋ยวเราจะใช้ไวน์แดงลงไป deglaze นะครับ deglaze ก็คือ เป็นเทคนิคเหมือนเอาสิ่งที่ติดอยู่ตามกระทะเนี่ยลอกออกมานะครับซึ่งจะเป็นรสชาติที่สำคัญนะฮะ ไวน์แดงเขาจะมีความเป็นกรดครับพอเราใส่ลงไปแล้วคุณผู้ชมลองดูนะครับสิ่งที่เราเลอะๆอยู่ตามกระทะเนี่ยครับเราขูดเลยครับผมพวกนี้ก็คือ flavor รสชาติต่างๆนะครับ แล้วก็ reduce ไวน์แดงสักนิดหนึ่งนะครับให้เหลือประมาณครึ่งหนึ่งก็พอแล้วครับปาปริก้าเป็น smoked paprika ครับผมใช้2ช้อนชาโรสแมรี่เราใช้เยอะนิดหนึ่งนะครับ1ช้อนโต๊ะครับ ออริกาโนใช้เยอะกว่าครับ2ช้อนโต๊ะนะฮะ ใส่ลงไป ที่ขาดไม่ได้ก็คือเกลือ และก็พริกไทยครับ tomato paste ครับอันนี้ก็จะเป็นมะเขือเทศเข้มข้นนะฮะเราใส่ลงไปในขั้นตอนนี้เลยใส่ตอนที่ยังไม่ใส่น้ำสต๊อกน้ำยังแห้งๆอยู่นะครับผัดครับผมใส่หมูกลับลงไปครับเอาละไวน์แดงของเราลองดูนะครับเทลงไปครับ มะเขือเทศครับอันนี้เป็นมะเขือเทศแบบสับละเอียดนะครับในกระป๋องนะฮะ พอ เดือดดีแล้วนะครับเราใส่น้ำสต๊อกลงไปครับผมในขั้นตอนนี้นะครับเราคอยให้น้ำสต๊อกของเราเดือดพอเดือดแล้วนะครับเราปิดฝาหม้อครับผม แล้วเราก็ลดไฟนะฮะให้เป็นประมาณไฟกลางก็พอครับเราตุ๋นหมูของเราให้นุ่มดีนะครับใช้เวลา1ชั่วโมงครับเป็นเวลา1ชั่วโมงแล้วครับหลังจากนี้ผมเปิดฝาเลยฮะเราจะใส่มะกอกครับผมมะกอกที่ผมเลือกใส่วันนี้เป็นมะกอกดำครับผมต้องบอกว่าเมนูสไตล์ของสเปน Spanish เนี่ยนะครับจะมีส่วนประกอบของมะกอกดำเสมอนะครับซึ่งมะกอกดำเนี่ยอันที่เราใช้เนี่ยนะครับเป็นมะกอกดำที่เอาเมล็ดออกแล้วนะครับมะกอกดำเนี่ยหลายๆคนก็สงสัยว่าเอ๊ะต่างจากมะกอกเขียวยังไงเขาเป็นมะกอกที่สุกตอนที่เก็บนะครับแล้วก็มาบรายในน้ำเกลือครับเราใส่มะกอกดำลงไปประมาณ100 กรัมครับในระหว่างนี้นะครับผมก็จะทำน้ำส้มสายชูที่มีรสหวานนะครับ เอาหม้อมาตั้งไฟครับ น้ำตาล1ช้อนโต๊ะครับ อันนี้เป็นน้ำส้มสายชูไวน์แดงนะครับหรือที่เขาเรียกว่า red wine vinegar นะครับพอน้ำตาลของเรานะครับกลายเป็นคาราเมลนะครับค่อยๆใส่น้ำส้มสายชูลงไปนะครับผมแนะนำว่าช้อนแรกเนี่ยเราใส่ในช้อนแล้วให้ห่างๆตัวเรานิดนึง ใส่ลงไปแค่ช้อนเดียวก่อนนะครับเราตั้งไฟต่อครับให้ละลายก่อนครับ พอเริ่มละลายแล้วเราก็ใส่น้ำส้มสายชูที่เหลือลงไปแล้วเราก็ค่อยเคี่ยวต่อด้วยกันนะครับเคี่ยวเป็นเวลา3นาทีครับ กลิ่นหอมเหลือเกินโอเคน้ำส้มสายชูของผมใช้ได้แล้วฮะเทลงไปเลยครับเป็นตัวปรุงรส เสร็จแล้วครับผมปิดไฟได้เลยฮะสับพาสเล่เล็กน้อยครับ เอาละครับปิดความร้อนแล้วนะฮะใส่พาสเล่ลงไปครับ ตักเสิร์ฟครับผม แต่งด้วยช่อพาสเล่นิดหน่อยนะครับให้สวยงาม เรียบร้อยแล้วครับกับเมนูสไตล์สเปนที่เรานำมาฝากกันในวันนี้นะครับหมูตุ๋นสเปนครับผม ไม่ว่าจะเป็นเมนูประเทศไหนสัญชาติอะไรนะครับแฟนๆ YouTube ไม่อยากพลาดรายการพลพรรคนักปรุงง่ายนิดเดียวกดเลยครับ